สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้เป็นมื้อโชคดีเนาะค่ะ คุณผู้ชม วันรับทรัพย์รับโชคค่ะ มื้อนี้วันที่ 16 ค่ะ เมษายน 2567 เด้อค่ะ มื้อนี้คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางฮานอยค่ะ คุณผู้ชม ฮานอย นอยมัดรวมค่ะ นอย 4 นอยค่ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ค่ะ คุณผู้ชม 4 นอย 3 อาจารย์ 3 เซียนค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีมาดามคำนวณค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็พ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้จินตนาจะเทียบของเดิมของเก่าเพิ่นมื้อวานเนาะค่ะ คุณผู้ชม อย่างเช่นของมาดามค่ะ แล้วก็ของพ่ออาจารย์ต้อยนะคะ ของอาจารย์ต้อย แล้วก็ของพ่อเซียนยอดค่ะ ของอาจารย์ต้อยเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัวของอาจารย์ต้อยเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยเมื่อวานก็เข้าค่ะ คุณผู้ชม เข้าที่วิ่ง ตัววิ่งรูด ตัวเด่นวิ่งรูดเข้า 0 ค่ะ เข้าที่ 0 แล้วก็ตัวเจาะให้ ตัวจับคู่ให้ค่ะ คุณผู้ชม มันก็เข้าเนาะค่ะ เข้าที่ 50 ค่ะ ตัวเลขของอาจารย์ต้อยเข้าค่ะ คุณผู้ชม สังเกตเบิ่งตัวรูดตัวเด่นเพิ่นเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่จะลงทุนค่ะ ฮานอยทั้งหมด 4 นอยค่ะ ปกติพ่อเซียนยอด เอ้ย พ่อเซียนต้อยนะคะ อาจารย์ต้อยเพิ่นจะให้มาแค่ 3 นอย แต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงวันนี้เพิ่นให้มา 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม เข้าทุกนอยเนาะค่ะเนาะ พอให้มา 4 นอยก็แตกเลยค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางดีๆ ของทุกอาจารย์ทุกเซียนที่เพิ่นให้เลขมาแม่นๆ ค่ะ คุณผู้ชม แต่ถึงแม่นขนาดใดก็แม่นเป็นบางมื้อเนาะค่ะเนาะ เข้าเป็นบางมื้อค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้จินตนากะฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม อากาศฮ้อนแต่เช้าค่ะ ก็จะฟ้าวลงแนวทางให้คุณผู้ชม เพื่อให้คุณผู้ชมได้เบิ่งรัฐบาลไทยไปนำกันก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะลงทุนฮานอยค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ แนวทางฮานอยวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยของพ่อเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ ของพ่อเซียนยอดให้มา คุณผู้ชม วันที่ 16 มื้อนี้ พ่อเซียนยอดให้ตัวเลขแนวทางฮานอย 4 นอยบนล่างค่ะ คุณผู้ชม 4 นอยบนล่าง ให้เด่นรูด 6 กับ 5 ค่ะ เด่นรูด 6 กับ 5 นะคะ แล้วก็จับคู่ให้ 35 41 66 61 18 แล้วก็ 72 05 ส่วนตัวเน้นจินตนาขีดเส้นใต้มี 35 41 66 61 แล้วก็ 18 ค่ะ ส่วน 72 กับ 05 เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเซียนยอด บางครั้ง 2 ตัวไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ไปเข้า 3 ตัวตรงๆก็มีค่ะ อย่างเช่นเมื่อวานกับเข้าค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขแนวทางของมื้อนี้ก่อนเนาะค่ะ 3 ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้มาค่ะ 3 ตัวมี 611 566 441 518 772 แล้วก็ 005 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอของพ่อเซียนยอดวันที่ 16 เมษายนไว้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางของเพิ่นมื้อวานเข้าเต็มๆ 3 ตัวและ 2 ตัวค่ะคุณผู้ชม เข้าตรงๆเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ดูแนวทางของเมื่อวานค่ะ ของอาจารย์เซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม พ่อเซียนยอดให้มาค่ะ เด่นรูดที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม ก็เข้า 3 เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เข้าที่ 3 2 กับเขานะคะคุณผู้ชม เมื่อวานเนี่ยค่ะ 2 ก็เข้า 3 ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ 30 22 63 33 11 ค่ะ แล้วก็ 3 ตัว 022 730 355 063 911 233 ค่ะ อันนี้แนวทางของพ่อเซียนยอดมื้อวานแตก 3 ตัวของเฉพาะกิจนะคะคุณผู้ชม 3 ตัวตรงๆเลยค่ะ 730 แล้วก็ 30 ค่ะ ของพ่อเซียนยอดค่ะคุณผู้ชม แจ๋วมากเลยค่ะคุณผู้ชม มื้อวานแตกจนได้ค่ะ หลังจากที่ปกติเข้ามาเข้ามานะคะคุณผู้ชม เป็นตัวโต๊ดตัวหยังเนาะค่ะ พอต่อมาเพิ่นก็กลายจากตัวโต๊ดมาเป็นเงียบเนาะค่ะ พอเงียบเสร็จก็มาเข้าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นฮานอยค่ะคุณผู้ชม ฮานอยของพ่อ ของคุณมาดามค่ะ ของคุณมาดาม อันนี้ของมาดามค่ะ มาดามคำนวณให้มาค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้มาดามให้มา 1 และ 3 ค่ะ 1 และ 3 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 17 13 เขียนชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์ต้อย 1 และ 3 จับคู่ให้ 17 37 18 38 19 39 ค่ะ 11 33 ค่ะคุณผู้ชม อันนี้มาดามให้มาค่ะ 11 33 แล้วก็จับคู่ให้ 3 ตัว 137 138 139 แล้วก็ 113 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ของเดิมเมื่อวานมาดาม มาดามให้มาเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ของมาดามให้มา อันนี้ของพ่อเซียนยอด เอ๊ะ ของพ่อเซียนยอดทำไมมีหลายอัน จินตนางงค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มาดามวันที่ 15 ค่ะ เอ้า ลงผิดอันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ย ขอโทษทีค่ะ อันนี้ของวันที่ 15 นะคะ คุณผู้ชมที่อ่านไปเมื่อกี้ค่ะ ของมาดามไม่เข้าค่ะ เมื่อวานของวันที่ 15 ขอโทษทีเด้อค่ะ คุณผู้ชม งงค่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย เป็นไปเนาะค่ะ จินตนาค่ะ เอาแฮงฟ้าวค่ะ คุณเป็นนำ มื้อใดชนกับเลขไทยจะมักแต่เป็นจั่งซี้ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบ่มีสติปานใดค่ะ ฟ้าวค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษหลายๆ ค่ะ มาดามให้มาวันนี้ 6 และ 8 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้วันที่ 16 ค่ะ อันนี้วันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ มาดามคำนวณให้มาเด่นรูด 6 และ 8 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 67 87 68 98 เอ้ย 89 69 80 66 แล้วก็ 88 ค่ะ จับคู่ให้ 3 ตัว 687 689 680 668 ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ของมื้อวานเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ คุณผู้ชม โอ้ ขอโทษหลายๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเป็นงงๆ เบลอๆ ค่ะ มีเรื่องกังวลในใจที่เลยดอก เรื่องกังวลในใจของเพื่อนฝูงเนาะค่ะเนาะ เข้ามากระทบ นี่แหละคันคิดนำคนอื่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวานค่ะ ของเมื่อวานเพิ่นเข้าค่ะ คุณผู้ชม ของเมื่อวานเข้าค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ให้มารูด วิ่งรูดค่ะ 1 กับ 0 0 กับ 1 ค่ะ คุณผู้ชม วิ่งรูด 0 และ 1 ค่ะ ของอาจารย์ต้อยเมื่อวานเข้า 50 ด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ให้มาจับคู่ 60 06 70 07 15 51 1771 ค่ะ ตัววินเพิ่นเข้าดีๆ ค่ะ คุณผู้ชม จับคู่กันอยู่ในนี้ค่ะ จับหมุนกันอยู่ในนี้แหละค่ะ คุณผู้ชม เป็นเลขวินค่ะ อันนี้คือสูตรเด็ดเลยค่ะ คุณผู้ชม เห็นหลายๆ อาจารย์หลายๆ เซียน มันจะเข้ากันอยู่ในนี้แหละค่ะ คุณผู้ชม อันนี้จับรูดได้เลย 4 นอยค่ะ พิเศษปกติ VIP เฉพาะกิจค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ของเมื่อวานค่ะ ที่พ่อต้อยให้มาค่ะ 0 กับ 1 เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม แต่จับคู่ให้ 50 05 51 15 60 06 แล้วก็ 6116 ค่ะ แตกต่างกับวันนี้ก็คือ 1771 เนาะค่ะ ตัวเลขตัวเดียวกันค่ะ คุณผู้ชม ตัววิน 012567 ค่ะ ตัวเดียวกัน เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อาจารย์เจ้าของตัวเลข เซียนตัวเลขเนาะค่ะ มาดามอาจารย์ต้อย แล้วก็พ่อเซียนยอดค่ะ ที่ให้แนวทางตัวเลขแนวทางมาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งในมื้อวันที่ 16 เมษายน 2567 นี้เนาะค่ะเนาะ ให้ไปลงทุนค่ะ ลงทุน ฮานอย 4 นอยค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจพิเศษ VIP ปกติ แล้วก็พิเศษปกติ เฉพาะกิจ VIP ค่ะคุณผู้ชม มีด้วยกัน 4 นอยค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมเห็นตัวเลขบ่คะ จินตนากระชับเข้าได้ไม่เยอะค่ะคุณผู้ชม ถอยนิดนึงค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของวันที่ 16 เมษายน ขอให้คุณผู้ชมจงปังๆ มันๆ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นตัวเลขแนวทางดีๆ ของทุกเซียนที่ในช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณ และก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ กับแนวทางฮานอยวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ปังๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ